มีเงินเป็นล้านก็ซื้อเมื่อวานกลับมาไม่ได้ ดังนั้นจงทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะพรุ่งนี้จะมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ คุณโยม คนเราเกิดมาคนเดียวก็ตายคนเดียว ไม่ได้เอาสมบัติมา ก็ไม่ได้เอาสมบัติไปเช่นกัน รักกันเพียงใดก็ต้องพลัดพรากคุณโยม หวงไว้เพียงใดก็จำต้องจาก ข้ามาคนเดียว ข้าก็จะไปคนเดียว ไม่มีใครเป็นอะไรของใครคุณโยม ต่างคนก็ต่างมา ต่างคนก็ต่างไป ยิ่งยึดมากก็ยิ่งทุกข์มาก ปล่อยวางได้จึงเบาสบาย ดินน้ำลมไฟนั้นไม่รู้จักกัน อุปาทานเท่านั้นที่สร้างมายามาผูกพัน เมื่อความโง่เข้าครอบงำจะคิดผูก เมื่อปัญญาแจ่มแจ้งจะสลัดคืน เมื่อมาจากดิน สุดท้ายก็สลายเป็นดิน ยึดเอาไว้ก็จะได้ทุกข์ตอบแทนคุณโยม อยากโง่ก็ยึดต่อไปนะ คิดได้ก็วางเสียละ ชีวิตของเรามันสั้นนะคุณโยม ดังนั้นเรามีโอกาสตื่นมาตอนเช้า เราได้มีลมหายใจ เราได้ทำสิ่งดีๆ ให้แก่ชีวิตของเรา นี่คือความโชคดีที่สุดแล้ว ชีวิตของเราไม่ได้ยั่งยืนเท่าไหร่คุณโยม อยู่กันไม่เกิน 100 ปีก็ละจากโลกนี้กันไปหมดแล้ว ไม่ว่าแก้วแหวนเงินทองทรัพย์สินอะไรก็แล้วแต่ที่เราหามา เงินที่อยู่ในบัญชีเป็นร้อยล้านพันล้าน หรือจะมีอยู่แค่บาท 2 บาท วันหนึ่งเราเอาอะไรไปไม่ได้เลยคุณโยม เราเอาไปได้เพียงแค่บุญกับบาปเท่านั้น เมื่อเรารู้ว่าชีวิตของเรามันสั้น อย่ามัวแต่โกรธ อย่ามัวแต่เกลียด อย่ามัวแต่อิจฉาริษยากันอยู่เลยคุณโยม มันสร้างคุณค่าให้เกิดกับชีวิตของเรา ทำอะไรก็ได้คุณโยม ที่ไม่เบียดเบียนตัวเองและไม่เบียดเบียนผู้อื่น ทำแล้วสบายใจให้รีบทำนะ อย่าลืมว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์โชคดีแล้วคุณโยม ดังนั้นจงใช้ความโชคดีของความที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ สร้างบุญสร้างกุศลนะโยมนะ บุญกิริยาวัตถุ 10 เนี่ย ย่นย่อมาถึงแค่สามเองนะ ทาน ศีล ภาวนา สามอย่างนี้คุณโยมนะ เราให้ทานเยอะๆ เนี่ย มันก็ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเราดีขึ้น ศีลเป็นเครื่องป้องกันจากการทำความชั่ว และภาวนาคือการทำจิตให้ผ่องใส ทำจิตให้เกิดปัญญานั่นเอง รู้เห็นตามความเป็นจริง โยม อีกไม่กี่ปี ไม่กี่วัน ไม่กี่เดือน เราก็ต้องละจากโลกนี้ไป ดังนั้นจงทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะ ทำให้เหมือนกับว่าเป็นวันสุดท้ายของชีวิต เพราะวันพรุ่งนี้อาจไม่มีจริง เมื่อวานมันผ่านไปแล้ว มีเพียงแค่วันนี้โยมที่ดีที่สุด ที่เราจะสร้างคุณงามความดี สร้างภพภูมิที่ดีในสัมปรายภพ ไม่มีใครเอาบุญเอาบาปมาใส่มือเราได้หรอก นอกจากเราทำเอง ดังนั้นอย่าชะล่าใจนะโยมนะ เราไม่รู้หรอกว่าวันใดจะเป็นวันสุดท้ายของชีวิตเรา ขอให้เรารู้เพียงว่า ทุกๆวันเราได้ตื่นมาได้ทำคุณงามความดี ด้วยการคิดดี พูดดี ทำดี อย่าลืมดูแลพระในบ้านกันด้วยล่ะ ดูแลกายท่าน อย่าลืมดูแลใจท่านด้วย ไม่ว่าใครจะพูดอย่างไร เรื่องของเขาคุณโยม ห้ามไม่ได้คือปาก คาดหวังไม่ได้คือความคิดของคน เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว ยังจะคิดหวังอะไรจากใจคนอีก คน 10 คนคิดก็ต่างกัน คน 100 คนก็คิดต่างกัน ทุกๆอย่างมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา ดังนั้นการดิ้นรนตามปากของคน ดิ้นตามความคิดของคนอื่น จึงมีแต่ความทุกข์กับทุกข์เท่านั้นคุณโยม จำเอาไว้โยม ไม่มีใครอยู่กับเราได้ไปตลอดหรอก เพื่อนที่เคยสนิทวันหนึ่งก็ต้องห่างเหินกันไป แฟนที่เคยคิดจะฝากชีวิตเอาไว้ วันหนึ่งเขาอาจจะเปลี่ยนใจไปเป็นอื่นก็ได้ ครอบครัวต่อให้ไม่อยากที่จะให้ใครจากไป วันหนึ่งก็ต้องมีคนไปอยู่ดีคุณโยม จากกันตอนเป็นได้เห็นน้ำใจ จากกันตอนตายได้เห็นน้ำตานะ ยิ่งเราโตขึ้นเราก็ยิ่งได้ทำความรู้จักกับการลาจากมากขึ้นคุณโยม เพราะนี่แหละคือสัจธรรมของชีวิต ชีวิตที่เราต้องเรียนรู้และอยู่กับมันจนถึงวันสุดท้าย ดังนั้นทำวันนี้ให้ดีที่สุดคุณโยม สร้างบุญสร้างกุศลให้แก่จิตแก่ใจของตัวเองนะ อย่าประมาทในชีวิตล่ะ ขอเจริญพร